นี่คือตัวอย่างของเด็กฉลาด ดูคลิปนี้แล้วทุกคนรู้สึกยังไง เมนมาบอกอันด้วยนะคะ
ทำไมคนบางคน เขาแบบถือ เทียนอะไรแล้วก็เป่ามาเป็นควัน
แทนที่แม่ออยจะตอบว่ามันไม่ดีลูกห้ามทำเด็ดขาดเลยนะบลาบลาบลาแต่แม่ออยกลับทำแบบนี้ค่ะ
ที่บ้านเรามีคนทำแบบนี้ไหม หนูเห็นพ่อหรือคุณปู่หรืออากงทำไหม
ไม่เคย
ไม่มีเนาะ เขาเรียกว่าบุหรี่ลูก
สิ่งที่แม่ออยทำเป็นคำถามย้อนกลับเชิงเปรียบเทียบคือเคยเห็นคนในครอบครัวทำไหมล่ะเป็นการกระตุ้นให้ลูกได้ฝึกคิดเองว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดีน้องพีคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอบว่า
เธอทำไมเขาต้องกินทำไมเขาต้องดูดยาพิษเข้าไปด้วย
นั่นแสดงว่าน้องพีรู้แล้วค่ะการที่เด็กคิดเองได้ใช้เหตุผลเป็นแยกแยะออกนั่นคือลักษณะของเด็กฉลาดค่ะและการสอนแบบให้ลูกคิดและเข้าใจด้วยตัวเองเนี่ยจะเป็นการสร้างพฤติกรรมที่ดีแบบยั่งยืนมากกว่าการสอนแบบสั่งห้ามเฉยๆค่ะ